ไฟฉายกูหมด เฮ้ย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 
อะไร
กูตกใจเฮ้ย โดนแล้ว
เมื่อกี้อะไรวะพี่ ฮะ พี่เจอหน้ามันไหม
โดนอีกแล้วมึง
พี่ระวังข้าวสารหมดพี่จับทวงถุงเลย
ไก่สดๆแต่พี่น้องปองไฟ
รอเพศความรุนแรงเลย
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแอดมินสุดหล่ออีกเช่นเดิมนะครับไงพี่
นั่นแล้ว
ต้องพอตรงนี้หน่อย
เฮ้ย <coughs> สารเสกมาแล้ว
วันนี้ข้าวสารเสกจากอาจารย์ จังหวัดหนองคายก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่
แม่นแล้ว
ไหนพอดูนะ
นี่ ดูอะไร
ข้าวสาร
นี่ไง
ผมยังไม่เจอเลย
ดูอะไรเนี่ย
วันเนี้ย อุ้ยพี่ร้อน
เออ
ไม่ใช่ผี
ธรรมะยิ่งมีน้อย
มา พี่หนึ่งนี่ขาอักเสบอะครับเพื่อนๆนะรออยู่บ้าน
เท้าบวมนะครับพี่หนึ่ง เมื่อคืน
เมื่อคืนเจอผีหัวขาดถึงกับขาบวม
อาการกลัวลงขาเลย
เป็นวันโกน
ไม่ใช่วันพักครับน้องเบิร์ดโอเคครับผม มาพี่เพื่อนๆมาใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันที่โลบ้านผีโพงนะครับเพื่อนๆนะก็อันดับแรกนะครับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับก็ขอคนละ1แชร์นะครับขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อนๆนะ
คือเรามาทำภารกิจแทนที่หนึ่งละคืน
ซึ่งวันนี้นะครับพี่ซ่าเนี่ยรับปากกับผมนะแกบอกว่าเบิร์ด ผีโพงนี่มันจะสักแค่ไหนวะเดี๋ยวเจอข้าวสารเสกพี่ใช่ไหม เดี๋ยววันนี้พี่ซ่าจะปราบผีโพงพี่เพื่อนนะวันนี้พี่จะจัดการมันเองเลยใช่ไหม
ใช่
วันนี้ผมให้พี่ลุยคนเดียวเลยนะเดี๋ยวผมนั่งรอไก่เลิฟตรงนี้
อืม อืม
ได้ไหมพี่
อืม
ไม่ปฏิเสธใช่ไหม
อืม
มา ก่อนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรานะครับจะให้พี่ซ่าเนี่ยเป็นคนจัดการกับผีโพงนะครับเพื่อนๆนะ พี่อย่าวิ่งนะ
ไม่รับปาก
ไม่รับปาก ผมก็ไม่รับปากเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ
เมื่อคืนกูนั่งดูคลิปนี้พี่ซ่านี่เบิร์ดรอพี่ด้วย
เมื่อคืน โอเคครับเพื่อนๆนะ เข้าไปยัง พี่พร้อมหลอนยังอ่ะ พี่บอกความรู้สึกก่อนก็ได้ความรู้สึกพี่ตอนนี้พี่101อ่ะความรู้สึกพี่101อ่ะเหลือเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ไม่รู้
ไม่รู้
เฮ้ยพี่มาพี่อาจจะไม่เจออย่างยิงก็ได้
แต่มันก็ไม่แน่นะมันก็แล้วแต่ดวงคนด้วยนะพี่เนาะ
ก็ไม่รู้ อืม
ก็โอเคครับพี่เพื่อนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะเนี่ยอาจารย์ Let's go ฉันเชื่อว่ารัก ไปไปไป
จะเจออะไรไหมเนี่ยเกิด
ไม่ใช่มีสบอนผมไม่อยากแชร์ลงเท่าไหร่มันจะติดเรื่อง สงสัยพี่ผมจะดุจัดกินมะม่วงเป็นลูกๆเลย
ไปเดินสำรวจดูวันนี้
พี่ก็ไม่นำเลยเนาะ ให้คนไม่มีของอวิชชานำ อุ้ย พี่สะ
อะไรอ่ะ
เงาอะไรข้างต้นไม้วะน่ะ เฮ้ย
ไหน
เงาเลยวะพี่
แมงตาฝาหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะ พี่อย่าวิ่งก่อนเด้อ
โอ้วังเวงว่ะ
พี่ หลอนว่ะลมก็แรง โอ้ยลมก็แรงเลยพี่เพื่อน
พี่
โอ้ยลมก็แรง ให้อาจารย์ซาปราบเลย
ไม่มีศาลเจ้าที่ด้วย
มีศาลเจ้าที่พี่
ครับขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
เดินเข้ามาไกลเหมือนกันนะเนี่ย
แป๊บนึงนะพี่ ไปดีๆนะพี่ หลอนว่ะ อะไรพี่ ฮะ
เอาอะไรวะ
ไหน
ข้างต้นไม้เมื่อกี้เนี่ย
เอาดีๆพี่ ผมกลัวจริงนะ
ฮะ เฮ้ย เฮ้ยประตูสั่นเฮ้ย
เฮ้ย ประตูสั่นเหรอพี่
เออ มันล็อกด้านนอกนี่หว่า ใช่ป่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูตกใจ นี่ยังเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย หลอนเองเหรอ โอ้ ตกใจ ไปดูข้างในกันดิ เดินดูข้างในกันดิ ไปฉายทรยศกูแล้ว เฮ้ย เดินมา3 ก้าวมันจะหมดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
พี่มีข้าวสารน่ะ
ลุง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มันร้องว่ะพี่
เอาแล้ว
พี่เข้าไปอีกดิ
ของดีนี่ว่า
พี่เข้าไปอีก
ไหนพี่บอกพี่ไม่กลัวไง
เออ
ลุงครับ เดี๋ยวถือไก่เดี๋ยวมันได้กินที่จู่
ไม่ได้ผมไม่เอา
โดนจู่โจมถือ
โอ้โห
ไอ้บ้า
อย่างนี้นี่กลัวใหญ่เลยนะ
กูอยู่หน้านะเว้ย ลุงครับ สวัสดีครับลุง
เกจันจะรู้บาเกมดาเออ
ลุง
จันจะรู้เพเพ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เบิร์ด
เก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตกใจ โอ้ย ตกใจ
ไปดิพี่
โอ้ยพี่น้องป่องไฟเอ้ย
พี่บอกพี่ไม่กลัวดูพี่วิ่งก่อนคนแรกเลย
โอ้กูตกใจ
ตกใจด้วยพี่ตกใจ
ไอ้บ้าไอ้โดดกัดคอกูทำไง
เกะ
ฮะ
เกะเกะ
นะเยอะ
เขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องป่าวะ
ผมก็พูดภาษากะเหรี่ยงกับแกพี่
ฮะ ลองดูดิ
เกะเกะเกะมาได้เกะ
ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว ลุง ไม่ได้กวนลุงนะ ไอ้นี่
เฮ้ยเสียงอะไร พี่ มานี่ เดี๋ยวไปช่วยพี่ซ่าก่อน เร็ว พี่ พี่ เป็นไร
เออ กูอย่าทิ้งกูดิ มึงดูดิเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ยังกับเข้ามาคนละโลกเลยเฮ้ยตรงนี้ เฮ้ย
ไม่ใช่วิ่งหนีนะพี่ซ่ามีข้าวสารเสกผมไม่มีไงผมวิ่งไปตั้งหลักก่อน
เฮ้ย กูเสกเลยกูล้วงไม่ทัน
คุณล้วงไม่ทัน
เฮ้ย
พี่
ลุง
คุณล้วงไม่ทันเหรอวะ มันไปทางไหนแล้วพี่
ผมไม่ได้ตั้งใจทำร้ายนะ เฮ้ย โอ้ย หัวใจจะวาย ตกใจเจ็บ เฮ้ย ได้เลือด เลือดจริงๆ
โอ้โห พี่โดนมันทำอะไร
โดนจับปบเลยดิ
นานเห็นบ่าแล้วพี่บอกของพี่แรง
เฮ้ย เฮ้ย
มันไปไหนแล้วพี่
ระแวง ระแวง
ไอ้เนื้อมึงถือไก่อยู่เหรอ
ถือไกลอยู่เนี่ย
เออ
ระแวง
เดี๋ยวพี่ขาย
เกะ
ฮะ
เย่จ้ะ
เฮ้ย ระแวง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ตา เฮ้ยช่วยพี่ตาก่อน พี่เขาสั่งเสกดิ
โดนไปแล้วอ่ะ
เขาสั่งเสกดิพี่
โดนไปแล้วอ่ะ
เร็ว
เฮ้ย ยังไงล่ะมึง ทันเว้ย
เมื่อกี้มันอยู่จากทางไหนมาวะพี่
รอบนี้โดนเว้ย
มันร้องไหม
โดนเว้ย
เจ็บใจเลย
ลุงเก๋าเหรอ ผมไม่ใช่เจ้าถิ่น ผมขอเช็คอินหน่อยนะ
เนี่ย
ไอ้เหี้ย เอ็งเรียกเขาเป็นภาษากะเหรี่ยงดิ
มาดิพี่เดี๋ยวผมเรียกเกี่ยมาได้เยอะ
เออ ที่ไหน อยู่ไหน
พี่
โดนแล้วไง โดนแล้วมือ โดนข้าวสารกูเป็นไง
อ๋อ
พี่
อ๋อ
เฮ้ย
พี่ผมอ๋อ
อะไรเพื่อน
โอ้
ไอ้เบิร์ด
โอ้โหเต็มกราฟดิเพื่อนเอ้ย
โอ้โห
ว่า
อ๋อ
แกแค้นว่ะ
พี่
พี่ว่าแกแค้นเราอะ
พี่เอาข้าวสารเสกไปเท
วันนี้วันพระด้วย
ก็โดนแล้วไง
อ๋อ
ก็เมื่อกี้โดนแล้วไง
ผมไม่รู้ว่าผม
ไม่ได้วิ่งพี่เมื่อกี้ผมโดน
แต่เบิร์ดโดนเล่นงานไง
ว่าผมเห็นมันวิ่งไปทางนั้น
เต็มๆเลยผมเนี่ยเป็นคนโดนพี่เมื่อกี้
ผมเอาไม้เฟี้ยงใส่เลย
อุ้ยก้องเกือบแตก
โดนเล่นงานไง
อ๋อ โอ้โหรอยลมแม่งยาวไปถึงนู่น
เฮ้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
มาดิ
ความรุนแรงเดี๋ยวเพจบิน
เนี่ยเมื่อกี้มันผมเห็นวิ่งเข้าไปข้างใน
เก็บก่อนพี่ ใจเย็น
ลุง ลุง ไม่เจตนาทำร้ายนะลุง
เย่
ลุงเฮ้ยเสียง
เย่กับเธอ
เว้ย
เฮ้ย
พี่
ระวังนะ
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ลุง
เป็นไงล่ะมึง
ลุง
เป็นไงล่ะมึงเฮ้ยหายเว้ย
หาย
เฮ้ย
เอาหายไปไหนวะ
เป็นไงล่ะมึง
ดูด้านหน้าดิ กูไม่หนีกูเจ็บแล้วโว้ย เจ็บแล้วไม่หนีโว้ย ลุงอยู่ไหม
เรื่องมาเด้อ
สู้กันดีกว่า
มา
อยู่ในห้องหรือเปล่า นำทางไปก่อนดิเฮ้ย ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่มีไม่มี เฮ้ย ไอ้เลิฟระวังหลังด้วยดิ
ไอ้เรื่องมันคอยดูแบ็คหลังให้เราอยู่พี่
ไปฉายทรยศ หายเอ้ย ไปฉาย20 บาทตรงนี้ โอ้ยตายเฮ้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 ย เฮ้ย
พี่ไม่ใช่ผม
บอกแล้ว
ไอ้เลิฟมึงโดนเหรอ
ไอ้เลิฟกูบอกแล้วกูบอกให้ระวังหลัง
พี่ไม่ใช่ผมเร็ว
เฮ้ย กูบอกให้ระวังหลัง เฮ้ย กูบอกให้ระวังหลัง เฮ้ย
ตายทิ้งหนีไปคนเดียวเสือกตามกูอีกกูมีใกล้ไงดาวใกล้คืนไปเลย
อย่านะลุงนะ อย่านะลุง
ผมไม่เอาแล้ว
เฮ้ย
มันไล่ผม
เมื่อกี้มันจะเข้ามาหยิบไก่มึงเหรอ
เออ
พี่ซ่า พี่เป็นหมอผีอาจารย์ไอ ของทีม มาย้ำพาผมสะพายเองแล้วถือกล้อง ไก่ใหญ่ๆเพียงเดียวโอ้ใส่
เออ
เดี๋ยวกูถือเองก็ได้โอ้โห
เออ ของจริงนะครับ
ผมก็โดนพี่เนี่ยถลอกเป็นแถบเลย
มันโดนตะปบ
มาถือไก่ก่อนเถอะ
ตอน
พี่ซ่าเขาถือย่ามพาด้วย
เราเผลอ มา
ไม่ใช่มันมีย่ามพาพี่เดี๋ยวมันจะไม่ขังเอา
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ถือเนื้อสัตว์ไว้ด้วยไป
ตกใจ
โอ้ไล่กูยังโหดเลยเมื่อกี้นะ
มันอยู่จากข้างในมาทีแรกโยนข้าวสารไปไม่มีเนี่ย
ไม่รู้เร็วได้ยินตุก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 แม่งข้างหลังกูละ
ระวังระวังเฮ้ย ระวังโดนจู่โจม หลายทีแล้วเว้ย ลุง
พี่มันหลายทีเกินไปแล้วนะ
เป็นงั้นดิไม้กระดิก
ไหนเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย มันร้องมันหัวเราะด้วยพี่
เฮ้ย
หัวเราะใส่พี่อ่ะ
มันนั่งกินอะไรวะ มันนั่งกินอะไรวะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
มันนั่งกินอะไรวะพี่
เฮ้ย เฮ้ยลุง
พี่ลงไปจับมันถ่วงหม้อเลยใส่ถุงผ้าแบบพี่เลย
ลุง
ไป
เอางี้ ดีกว่า
ไปเลยพี่
ลุงเรามีไก่มาให้นะ
เกลียดใจจะรู้เมื่อดา
ลุง เรามีไก่มาให้นะ
แก
ครับผมต้องพูดภาษากะเหรี่ยงกับมันอะเกลียดใจแต่รู้เมื่อดา
เอาเลย เฮ้ยรู้เรื่องเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พูดกันรู้เรื่องเว้ย
เกลียดใจพี่
เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์เฮ้ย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 โดนมึงอะโดน ไงล่ะ โดน
พี่ชายพี่ชาย
โดนแล้วเว้ยเฮ้ยเมื่อกี้ เบรกลากล้อเลยไงล่ะ
เดี๋ยวมันจะกระโดดกอดกัดคอพี่อ่ะคนดูเขาคอมเมนต์มา เมื่อกี้มันวิ่งมา
วิ่งเขาใส่เลย วิ่งไหวยิบผ่าน
เกะเกะเกะ
เสียง
พี่นำไปก่อน เกะ
ไฟฉายกูหมด เฮ้ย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 
อะไร
กูตกใจเฮ้ย โดนแล้วมึง
เมื่อกี้อะไรวะพี่
โดน
ฮะ พี่เจอหน้ามันไหม
โดนอีกแล้วมึง
พี่ระวังเขาสั่นหมดพี่จับทวงถุงเลย
ไม่หมดไม่หมด สั่งรถคนส่งมา3 กระสอบนั่น
<laughs> พี่ก็โอ้โหพาคำตลอดสามกันสอง
เฮ้ยเสียง สู้เว้ย
<laughs> ผมจะขำไม่ออกกันนะพี่
สู้เว้ย
เยะ
สู้เว้ย
โอ้ยเหี้ยกูจับตัวมึงได้กูจะไต่แม่งให้กิ้งเลย
ดูเฮ้ยเสียง
เยะ
มันมีกี่ตัววะ เฮ้ยเฮ้ยโดนอีกแล้วเฮ้ย โดนมึงนะ
มันโดนไหมพี่
โดนดิ
ชัดเลย
โดนดิ
เหนื่อยไหม
ไอ้เหี้ย เหงื่อ ทั้งนั้น ลมแรงๆเหงื่อแตกที่คู เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พี่ปลุกเสกอะไรสักอย่างสู้กับมันดิ
ลุง ลุง
พี่มันวิ่งเข้าไปทางนั้นเหรอ
อยู่ไหม
เยลูไซของไทย
เนี่ย
เกียรทอง
น่ะพอคุยกับภาษากะเหรี่ยงรู้เรื่อง
เฮ้ย
ลุงไม่เรียนภาษาไทยบ้างวะ ลุง กูคุยภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
โอ้ย
เรียนภาษาไทยบ้างดิอ้าว
พี่
เฮ้ย
ชัดเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ร้องไหมล่ะมึง
พี่เอาอีกเอาอีก
เฮ้ย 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 เออ
พี่เอาอีก
ของดีเว้ยเฮ้ย เฮ้ยปัดเข้าไปมึงนะ
มันจะวิ่งมาใส่เว้ยมันจะวิ่งมาใส่
ตั้งหลักดีๆดิ ลุงเรียนภาษาไทยมั้งเหรอเฮ้ยเหี้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสัตว์เฮ้ยโดน โดน
เฮ้ยมันหลบแล้ว
โดน โดน ตั้งหลักกันดีกว่า
พี่
ไอ้เล็บอยู่ไหนไอ้เหี้ยไม่ใช่โดนกัดคอเลย
โอ้ไม่ไหว เหนื่อยยิ้ม
เล็บ
พี่
นี่มาดิส่องมาดิเฮ้ยคอยังอยู่ดีหรือเปล่า
ขอมันอยู่ดี พี่ก็จะไปแซวผมก็โคข้ามไม่ออกพี่ก็จะพาข้ามอย่างเดียว
โอ้ เฮ้ย โอ้ เดี๋ยว กูเหนื่อย เสียเลือดด้วยโอ้ ไอ้นี่โดนตะปบ มันเล่นทีเผลอวะ เอาไง
ข้าวสารเสกที่ใกล้หมดยัง
ไปดิ
ต้องไปเติม
หรือว่าเราจะออกไปตั้งหลัก ไหนล่ะ
ของขาดต้องไปเติม
เฮ้ยไฟอะไรแดงๆวะ
ไหน
เมื่อกี้
อยู่ดิ เฮ้ย
ตามต่อใช่ไหม
ข้าวสารจะหมด ต้องกลับไปเอาที่รถ ต้องเติม
ข้าวสารเสกนะ
ที่สั่งมากี่มันกี่รถบรรทุก
ยังเชิงดูดิ
ไม่มี
เงียบ
ที่สั่งมาเยอะไปนะข้าวสารนะ
ไม่มีเสียง
ครับพี่จ้า
ฮะ
ที่สั่งมาเยอะไปนะ
3 กระสอบอ่ะ
โอ้โหเมื่อกี้บอก3,000รถบรรทุก อันนี้ลดลงละ
3 กระสอบ
ขอตามกระสอบ
เออ ขนส่งเขารถว่างแค่นั้น พื้นที่ใส่ได้แค่3 กระสอบ
เฮ้ยเขาบอกว่า พี่เอางี้เราออกไปตั้งหลักก่อนไปรอเปิดอีกเพจหนึ่งพี่เอาไม้เขาดูเลยจะได้เอาไก่เข้ามาล่อมันด้วย
ไป
คือเดี๋ยวเราไปเอาข้าวสารเสกใส่ย่ามด้วยนะครับเพื่อนๆนะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เพจนี้เพื่อนๆไหนพี่
ไปก่อน ไปก่อน
เร็วมาให้เขาดูอีกเพจก่อน
เฮ้ยเขาปิดเบียร์แล้ว
เพจเล่นซ่อนผีนะที่พี่หนึ่งปักหมุดเลยนะเพื่อนๆนะไปรอต่อเลย
เล่นซ่อนผีพี่